ณ ทวีปแอฟริกาที่กว้างไกลและแห้งแล้ง จอร์จและช้างน้อยของเขาออกเดินทางเพื่อตามหาอาหารมาประทังชีวิตของเขาและช้างน้อย ระหว่างทางจอร์จเจอเข้าจากต้นมะพร้าวที่มีลูกดกเต็มต้น จอร์จรีบลงจากหลังช้าง และรีบปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าว จอร์จเก็บมะพร้าวมาได้มากมาย จอร์จเอามะพร้าวใส่ไว้ที่หลังช้างน้อย แล้วออกเดินทางเพื่อจะนำมะพร้าวไปขาย ระหว่างทางจอร์จและช้างน้อยต้องเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร และบุกป่าลุยน้ำมากมาย ทันใดนั้นเอง ก็ปรากฏให้เห็นฮิปโปร่างใหญ่ อ้าปากกว้างวิ่งไล่พวกเขา ทั้งสองตกใจ รีบวิ่งหนีด้วยความตื่นกลัว แล้ววิ่งไปหลบอยู่บนโขดหิน ฮิปโปได้แต่ยืนมอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะตัวเตี้ยกว่า จอร์จและช้างน้อยจึงรู้สึกโล่งใจที่ฮิปโปขึ้นมาไม่ได้ ใครที่ดูจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ